สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
เพื่อน เพื่อนเพื่อนแบกเราด้วยเพื่อน แบกเราด้วยนะเพื่อน โอ้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
พวกเราล่ะ ให้ ต้องนอนแล้ว
ได้ปืนแล้ว ไปที่คลังแสง
ไม่มีปืน เฮ้ยทำไมมีคนบนหลังคา ลงไปทำไมบนหลังคา เอ๊ะหายไปไหนวะ เอ๊ะไปไหนแล้ว กูจะนั่นไงเพื่อนโดนละ เพื่อนโดนแล้ว เก็บเหรียญกัน โอเคชุบเพื่อนก่อนนะ กูงงมากเลยตอนนี้ ว่ากูกำลังทำอะไร เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ
Double kill. Triple kill.
มันถึกเกิน อยู่ไหน มันอยู่ไหน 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 มันอยู่นี่
Quadra kill.
เอ๊ะ อยู่ไหนอีก ดาว ดาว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 
Dominating.
ไปยิงวะ ดาว โอ้หัวแทบทะลุ หัวแทบทะลุ ระวังเพื่อน อ้าวเพื่อนยิงตายไปแล้ว เฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนแล้วเพื่อนเราโดนแล้วเพื่อน ดาว
Rampage.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้วเพื่อน ดาว ทำไมเราโดนบ่อยจัง เขาจ้องจะเล่นงานเรา
Killing spree.
เขาจะจัดการเรานะ เขาจะจัดการเราเฮ้ยมันเพิ่งโดดมันเพิ่งโดดเพื่อน ไหนว่ามันโดดไปไหนวะ มันเพิ่งโดดเลยเมื่อกี้ หายไปไหนวะ
ไปที่คลังแสง
เฮ้ยมันโดดแล้วมันหายไปเลย ทำไมตรงนี้มันเยอะจัง เมื่อกี้มันโดดลงมาใหม่แล้วมันหายไปเลยนะเพื่อนระวังเด้อ มันหายไปไหนวะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ชุบใครอ่ะเพื่อน หาไม่เจอพวกดอด หาไม่เจอเหรอก็ไหนเบอร์สี่โดนเหรอเฮ้ยเนี่ยใช่ป่ะ เจ็บมากเพื่อนเจ็บมากตรงไอวอลเจ็บมาก เฮ้ย ทำไมไอวอลมันแข็งยังวะ ไอ้เชี่ยกูโดนตรงไหนอะ ชิบหายแล้วเหลือเบอร์หนึ่งตัวเดียวเบอร์หนึ่งชุบแล้วหน่อย เร็วๆเลยเบอร์หนึ่งโดนเลยโดนเลย โดนเลยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชุบเลยชุบเลย ชุบเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณ ขอปั๊มยาก่อน มันยิงกูตรงไหนเมื่อกี้มันยิงกูตรงไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ตัวชุบไปไหนอ่ะ ตัวชุบ ตัวชุบ ชุบสามคนเลยไปเพื่อน ไปเพื่อนไปเลย มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มองไม่เห็นตัวมึงละ เฮ้ยตรงไหนวะ ทำไมได้ยินเสียงปืน แต่ไม่เห็นตัวมัน วางไอ้วอไว้ก่อนแล้วกัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ดาวดาวเฮ้ยแตกเลยนี่หว่า เฮ้ยเบอร์สี่โดน กูจะชุบเบอร์สี่ยังไง จะเบอร์สี่ยังไงเนี่ย ไอ้ชุบวงชุบวง หาตู้ไม่เจอแล้วต้องชุบวงอะ เบอร์สี่เอ้ยนี่ตู้อยู่นี่นี่หว่าเบอร์สี่รอหน่อยนะชุบตู้ดีกว่า ชุบวงกูตายแน่ เอ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาเหรียญนะเพื่อน เผื่อเพื่อนต้องการเหรียญเก็บเหรียญแล้ว ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเพื่อนไปไปเลย เก็บเหรียญกัน เผื่อเพื่อนตาย เพื่อนก็ขยันตาย เก็บเหรียญ2,400สบายสบาย อ้าว กูไม่วิ่งไปชุบมึงแล้วนะ กูวิ่งกลับไปกลับมาหลายรอบแล้ว กูไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเบสซี่ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ได้ไม่ไหวแล้วนะ
ไปที่คลังแสง
ไม่วิ่งแล้วนะไม่วิ่งแล้วนะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ ไม่วิ่งถอยหลังไปแล้วนะ อ้าว ไปไหนเนี่ยไปสอง ไม่วิ่งแล้วนะไปสองกูจะไม่วิ่งไปชุบมึงแล้ว กดตายสิกดตาย กดตาย กดตายกดตายกูไม่รอมึงแล้วเรื่องของมึงแล้วมึงไม่กดตายอ่ะ ตามใจ ตามใจเลย ตามใจเลยตามใจเลย อะไรวะ เก้า เฮ้ยเชี่ยทำไมยิงไม่โดนวะ ทำไมเมื่อกี้ยิงไม่โดนอ่ะ สู้ๆเพื่อนสู้ๆเอาอะไรเหลือแค่4ตัว ยิงมันได้หมด เอา เพื่อนยอมเถอะ ยอมมันก็ได้เพื่อนยอมมัน